สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันในชุดสรุปหวยคลิปที่สองของทวีคนเดิมในพี่น้องเด้อเอาต่อมานี่คือน้องมะลิพี่น้องวันจันทร์ที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องมะลิพี่น้องน้องมะลิเด้อพี่น้องเด้อ ครับน้องมะลินะครับล่าสุดเพิ่นให้แตกที่เก้าหนึ่งตรงๆพี่น้องนะครับสามตัวตรงคลิปแรกเพิ่นให้ที่ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้าตะเหรียญคือศูนย์แปด ศูนย์ห้าและแปดห้าได้พี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของน้องมะลิพี่น้องนะครับ เอาต่อมากับนางฟ้าน้อยนะครับหรือว่าน้องมะลิคือเก่าแหละพี่น้องคลิปที่สองของเพิ่นที่ไปติดตามเลขล่างเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นบอกนะครับทางแม่เพิ่นก็ว่าสี่เก้านะครับเพิ่นนอนอยู่ในบ้านในหยังเว้ากับแม่เพิ่นสี่เก้าแล้วเพิ่นก็เว้าหนึ่งเก้านำพี่น้องนะครับเพิ่นเว้าเป็นสองโตสองคำฟังเสียงแม่เพิ่นก็บอกว่าสี่เก้าผู้ลูกก็ว่าอ่าเป็นหนึ่งเก้าก็เลยส่งลงสองตัวพี่น้อง นะครับลงสองตัวคือพี่น้องเห็นอยู่นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี กับบางคนก็ว่าอ้าวฟังให้มันจบทุกคลิปพี่น้องนะครับอย่าเฝ้าคอมเมนต์ว่ากัน นะครับ นี่คือรอบสุดท้ายเมื่อวานนี่ นะครับไปทำน้องมะลินางฟ้าน้อยล่าสุดเพิ่นให้เพิ่นบอกเม็ดเดียวก็คือ หนึ่งเก้านะครับเก้ากับหนึ่งนะครับหนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกนำนะพี่น้องซื้อบทสุดโตแหละพี่น้องสำหรับลงสามคลิปนะครับสามคลิปของเพิ่นนะครับพี่น้องซื้อบทสุดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมเลขเราก็ประมาณสามตัวพี่น้องนะครับสามคลิปที่ลงไปล่าสุดเพิ่นให้หนึ่งเก้า ต่อมาอาจารย์โกยพี่น้องหรือว่าอาจารย์โกยแตกมานะครับแตกมาหางวดซ้อนน้องบริก็แตกสีงวดซ้อนอาจารย์โกยแตกทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้ที่ห้าเจ็ด แปดห้าและก็หก ห้าหกเลยพี่น้องเด้อตัวเน้นของเพิ่นสามตัวเก้าห้าหกหกห้าเก้าพี่น้อง เอา ไปเร็วๆแน่จักน้อยล่ะพี่น้องนะครับนี่คืออาจารย์โกยอีกพี่น้องคลิปที่สองของเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นก็ให้ อ่าหกห้าเหมือนเดิม ห้าแปดเหมือนเดิมพี่น้องตัวเก่าคือเก่าพี่น้องเลขเพิ่นบ่เปลี่ยนบ่แปลงเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นลงหลายคลิปซื่อๆหย่อลงนะครับอ่าต่อมาก็เป็นอาจารย์ชาลีโอนะครับเราเพิ่นให้สองกับเจ็ดนะครับสองบนเจ็ดล่างพี่น้องนะครับเจ็บหน้าจอไปเอาเลยพี่น้องเด้อ นี่คืออาจารย์ชาลีโอนะครับหลวงปู่ล่ะพี่น้อง ฉายาเพิ่นเดี๋ยวซื้อเพิ่นนั่นแหละ นะครับต่อมากับหวยรัฐบาลพี่น้องหรือว่าอาจารย์โยอาจารย์โยก็ให้ห้ากับหกพี่น้องวิ่งบนวิ่งล่างห้ากับหกตามตัวก็แปดห้าสอง แปดห้าเจ็ดพี่น้องห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดหกสองหกเจ็ดหกแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คืออาจารย์โย นะครับ ต่อมาก็เลขพ่อด่วนพ้นฝันแม่นหกเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดพี่น้องนะครับสองตัวเข่งๆหกเจ็ดสองเจ็ดตามตัวหกสองเจ็ดหกเจ็ดสองพี่น้อง นะครับนี่เลขของพ่อด่วนหรือปู่ด้วน นะครับ ต่อมาก็เลขแม่ขาวหรือว่าย่าขาวคนฝันแม่น ฝันเห็นลูกกลมๆลอยมาจากท้องฟ้าองโลงองโลงองโลงล่ะพี่น้องนะครับศูนย์กับห้าคนให้มาวงกลมที่ห้าแปดแล้วก็ห้าสองศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือเลขของย่าขาวคนฝันแม่น นะครับแฟนปู่เจริญพี่น้อง ต่อมากับอาจารย์แดงให้ต้องงวดพี่น้องนะครับหนึ่ง อ่าศูนย์หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้าศูนย์สองเก้าสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็ศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์แต่แล้วข้างล่างก็แปดหกหกแปดแล้วก็แปด สองสองแปดแล้วก็หกสี่สี่หกเลยพี่น้องเด้อนี่คือของอาจารย์แดงปล่อยต่องวดพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเลขของอาจารย์แดงมั่นใจมาแน่นอนพี่น้องโค้งที่สอง นะครับคลิปที่สองเพิ่นก็ลงตัวเก่าแหละพี่น้องเม็ดเก่าตัวเก่าคือเก่าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดหนึ่งสองพี่น้องวงกลมที่หนึ่งสองกับหกแปดคือเก่าแหละพี่น้องนะครับเบื้องโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาตัวใด โค้งสุดท้ายของอาจารย์แดงเพิ่นโตเก่าคือเก่าพี่น้องเน้นย้ำโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็คือแปดสองและหนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับวันนี้ของอาจารย์แดงแตกเทล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นบอกวางสั้น แล้วอาจารย์สมหวังโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับสองห้าสองเจ็ดหกห้าสองหกหกเจ็ดและก็หก อ่าเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เลขของอาจารย์สมหวังแอดสิไปเร็วแน่พี่น้องเร็วอย่างขนาดเลยล่ะเพราะว่ามันหลายพี่น้องนะครับรีบเฮ็ดมันจบ นะครับเอาต่อมากับอาจารย์แดงโค้งสุดท้ายอีกแล้วพี่น้องย้ำที่สุดนะครับลงเมื่อวานนี้ ย้ำมาแล้วพี่น้องคือศูนย์หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองและก็แปดสองพี่น้องตัวเก่าคือเก่า นะครับลงหลายคลิปกับตัวเก่าคือเก่าพี่น้องนะครับเป็นย้ำบ่เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อสำนักเด้นะครับเอาเลขเจ้าของลงทั้งนั้นนะครับบ่มีลอกเลขจากช่องอื่นหรือจากอาจารย์อื่นทั้งนั้นพี่น้องบ่แม่นว่าไปเบิ่งช่องอื่นแล้วก็มาฝันเอาไปนั่งเว้าให้คนฟังมันจะอายปากเจ้าของพี่น้องช่องเฮานี่ช่องนี้เนี่ยโอ้ นะครับเลขเจ้าของทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ตัวเก่าลงหลายคลิปกับตัวเก่าคือเก่านะครับบางคนนี่ลงหลายคลิป ลงสู่ตัวพี่น้อง มึงดังมาตัวใดกูลงตัวนั้นมึงดังมาตัวใดกูฟันตัวนั้นพี่น้องโอ้อยากอายเจ้าของดินะครับ เอาพ่อสารคามพี่น้องนะครับ ให้หกห้ากับหกพี่น้อง นะครับสองห้าแล้วก็สองหก แล้วก็สองเก้าได้พี่น้องเน้นที่สองเก้าและสองหกพี่น้องนะครับแตกแท่ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับพ่อสารคามเพิ่นมั่นใจนะครับหวดนี่สามเม็ดสามหางแคนๆสองห้าสองเก้าและสองหกพี่น้อง ต่อมากับพ่อบันเทิงนะครับ เลขปู่ตาพี่น้องเลขดอนปู่ตาสามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า สามศูนย์ สามห้าและศูนย์ห้าพี่น้องนะครับ ต่อมาก็เลขหลวงตาพจน์นะครับหลวงตาพจน์ อ่าฝันเห็นผีมาบอกมาเว้ากัน นะครับก็คือหองหกสองหกสองเก้าสองหกสองเก้าตัวกันคือสองห้าและสองเกียรติพี่น้องนี่คือเลขหลวงตาพจน์อยู่บ้านหนองแวงสักลักเพิ่นอยากเฮ็ดหลังคากุฏิใหม่พี่น้องสังกะสีประมาณสองหมื่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี สันเลขเพิ่นเข่าเพิ่นปังหรือบ่เข่าพี่น้องซอยกันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่งลงคลิปเป็นครั้งแรกนะครับอยากเฮ็ด อ่าหลังคากุฏิมันหัวพี่น้องนะครับเป็นสังกะสีดอกพี่น้องบ่พอสองหมื่นบ่พอสองหมื่นดอกร่วมสร้างกับประมาณสองหมื่นปลายแหละพี่น้องนะครับ เอาต่อมาก็เป็นเลขของอาจารย์สมหวังปล่อยแล้วนะครับคือสองห้าสองหกสองเจ็ดห้าหกหกห้าหกเก้าหกเจ็ดพี่น้องมีซ้ำนี่แหละพี่น้องของอาจารย์สมหวังเด้อพี่น้องเด้อปล่อยต่องวดกัน นะครับ เอาถ่ายคลิปพี่น้องนะครับถ่ายคลิปกับพระเอก พระเอกพระเอกของบ้านน้องแว้งสักหลักพี่น้องนะครับก็คือของอาจารย์เสถียรพี่น้องนะครับเจ้าของฮานอยสี่สิบแปดวัน นะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์เสถียรให้ต่องวดล่าสุดนะครับให้ที่ศูนย์กับสี่ออกที่ศูนย์เก้าเจ็ดพี่น้องหลักศูนย์อยู่หลักร้อยพี่น้องนะครับมือนี้นะครับเพื่อนให้บนให้ล่างคือเจ็ดกับสองเจ็ดกับสองสองตัวมาแน่นอนตัวหนึ่งมาทันเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด สองหกสองห้าสองหนึ่งสองแปดและสองเก้าได้พี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของอาจารย์เสถียรในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกมักคอยจัดขัดคอยผ่านพี่น้องนะครับ ผมเป็นสื่อกลางเป็นท่านบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องเขามาเบิ่งมาชมคลิปของทวีคนเดิมหรือว่าชุดสรุปหวยในชุดที่สองคลิปนี้จนว่าจบพี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพนะครับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องมักค่อยจัดพี่น้องขัดค่อยผ่านช่องทางบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายขอให้พี่น้องกระเป๋าตุงๆในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับเงินทองให้เฮงให้ปังให้มาให้พี่น้องได้ไปซื้ออ่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำวัดนำหลวงปู่นะครับขอพี่น้องมีแต่ความเจริญสู้กูทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ